การส่งเสริมระบบชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า หรือว่า digital banking นะคะเป็นประเด็นหนึ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยและกระทรวงการคลังบอกว่าจะร่วมหารือกันนะคะ
ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้รัฐมนตรีคลังบอกว่าเห็นด้วยอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าแนวคิดนี้คุณนันทินีคะมันไปสนับสนุนแนวทาง digital economy ด้วยค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อีก สิบ ปีข้างหน้านะคะ ก็คาดว่าธนาคารอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าธุรกิจที่ไม่ใช่ธนาคารเนี่ยจะมีโอกาสเข้ามาแทนที่ธนาคารดั้งเดิมในปัจจุบันค่อนข้างสูง เพราะว่าแน่นอนว่าตอบโจทย์เรื่องของความรวดเร็วนะคะแล้วก็ความสะดวกสบายด้วยค่ะ ซึ่งนี่นะคะเป็นการคาดการณ์ของบริษัท PricewaterhouseCoopers นะคะหรือว่า พี ดับเบิลยู ซี ค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทตรวจสอบบัญชีรายใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะคะเขาบอกว่าการเพิ่มขึ้นของธนาคารอิเล็กทรอนิกส์ค่ะจะทำให้ปริมาณการเดินเข้าไปที่ธนาคารสาขานั้นค่อยๆน้อยลงนะคะและการเข้ามาของธุรกิจที่ไม่ใช่ธนาคารก็ทำให้ธนาคารดั้งเดิมต้องปรับตัวด้วยนะคะตัวอย่างของธุรกิจที่ไม่ใช่ธนาคารก็อย่างเช่น Google Alibaba เว็บไซต์ขายส่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกรวมไปถึง Facebook ด้วยเช่นกันค่ะ นายบุญเลิศกมลชนกกุลนะคะหุ้นส่วนสายงานตรวจสอบบัญชีและหัวหน้าสายงานธุรกิจการเงินและการธนาคารบริษัท พี ดับเบิลยู ซี ประเทศไทยค่ะเปิดเผยว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคในเอเชียเริ่มเปลี่ยนไปนะคะโดยสัดส่วนการทำธุรกรรมทางการเงินในรูปแบบเงินสดหรือว่าหน้าเคาน์เตอร์สาขาลดลงค่ะโดยเฉพาะประเทศที่เป็นศูนย์กลางทางธุรกิจอย่างเช่นฮ่องกงและก็เกาหลีใต้ได้หันมาทำธุรกรรมผ่านธนาคารอิเล็กทรอนิกส์และชำระเงินผ่านโทรศัพท์มือถือกันมากค่ะ ปัจจุบันเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างรวดเร็วส่งผลให้โครงสร้างต้นทุนของอุตสาหกรรมลดลงทำให้เกิดผู้ประกอบการรายใหม่และมีช่องทางการทำธุรกรรมที่หลากหลายเช่นสาขาของธนาคารและตู้ เอ ที เอ็ม ก็ถูกแทนที่ด้วยสมาร์ทโฟนค่ะความก้าวหน้าของเทคโนโลยียังทำให้ลูกค้าเปลี่ยนการใช้บริการจากธนาคารหนึ่งไปยังผู้บริการอื่นได้ง่ายด้วยเพราะว่าค่าธรรมเนียมถูกกว่าเดิมค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะแบรนด์และความน่าเชื่อถือก็ยังคงเป็นหัวใจสำคัญที่ผู้บริโภคใช้ประกอบการตัดสินใจค่ะ สำหรับธุรกิจธนาคารในไทยนะคะเชื่อว่าอนาคตธนาคารแบบดั้งเดิมที่เปิดให้ทำธุรกรรมผ่านสาขาจะทยอยลดลงอย่างต่อเนื่องแม้ปัจจุบันระบบโทรคมนาคมโครงสร้างบรอดแบนด์และระบบไร้สายของไทยยังไม่เอื้อต่อการบริการธนาคารบนมือถือมากนักโดยปริมาณการทำธุรกรรมผ่านมือถือขณะนี้นะคะมีสัดส่วนเพียงร้อยละหก ธนาคารในไทยหลายแห่งค่ะตระหนักถึงแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงนี้ดีนะคะอย่างเช่นธนาคารกสิกรไทยค่ะใช้เงินลงทุนไปกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทเพื่อพัฒนาระบบให้สามารถแข่งขันและรองรับธุรกรรมดิจิทัลที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งรูปแบบของการให้บริการก็อยู่ภายใต้แนวคิด Biz Automation นะคะที่ช่วยลดต้นทุนให้ธุรกิจทั้งด้านของงานเอกสารเวลาการทำงานแล้วก็บุคลากรด้วยโดยครอบคลุมทั้งบริการจัดการด้านการเงินและบริการการค้าระหว่างประเทศนะคะ การพัฒนา Biz Automation นั้นธนาคารเห็นว่าศักยภาพของธุรกิจไทยที่อยู่อันดับ สามสิบเจ็ด จาก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ประเทศ จึงทำให้ไทยนะคะก็อยู่ในกลุ่มศักยภาพปานกลางค่ะ เป็นรองประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน แล้วก็อีกหลายประเทศในเอเชีย ที่มีความได้เปรียบด้านนวัตกรรม ประสิทธิภาพแรงงาน ความพร้อมทางเทคโนโลยี แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ศักยภาพด้านการเงิน โดยไทยก็ยังมีโอกาสที่จะเติบโตได้อีกมากค่ะ ปริมาณการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านมือถือของไทยนะคะ ตอนนี้อาจจะมีสัดส่วนที่น้อยเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเรายังไม่มั่นใจเรื่องของความปลอดภัยนะคะ นั่นก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะทำให้ธนาคารอิเล็กทรอนิกส์มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ต้องสร้างความเข้าใจให้กับผู้ใช้งานด้วยนะคะ